สวัสดีค่ะ Dara Gossip มาแล้วค่ะ ภรรยาสวยระดับนางเอก เปิดภาพภรรยาเจ้าเงาะป่าหนำเลี๊ยบ เสกศักดิ์ หลายคนคงคุ้นหน้าคุ้นตาอย่างดีเลยล่ะค่ะสำหรับนักแสดงหนุ่มอย่างหนำเลี๊ยบ เสกศักดิ์ เพราะมีผลงานออกมาให้ติดตามเยอะมาก ซึ่งบทที่ทำให้หลายคนจดจำได้คือ บทบาทเจ้าเงาะป่า เพราะไม่ว่าผ่านไปกี่ปีแฟนๆก็ยังจำกันได้ เรียกได้ว่าบทนี้ถือเป็นตำนานของละครพื้นบ้านเลยจริงๆ ซึ่งต้องบอกเลยว่านอกจากเรื่องงานจะปังแล้ว เรื่องความรักก็ปังไม่แพ้กันเลยค่ะ เพราะมีภรรยาและลูกสาวที่น่ารักหนึ่งคน ซึ่งต้องบอกเลยว่าภรรยาสวยมาก เพราะหลายคนต่างก็ชมรัวๆเลยล่ะค่ะว่าภรรยาของเจ้าตัวนั้นสวยระดับดารานักแสดงเลย และในวันนี้เราก็มีภาพภรรยาคนสวยของหนำเลี๊ยบมาฝากกันด้วยค่ะ เอาเป็นว่าจะสวยสมคำร่ำลือหรือเปล่านั้นไปรับชมภาพกันเลยดีกว่าค่ะ เรียกได้ว่าภรรยาของเจ้าตัวเงาะป่านั้นสวยมาก ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมหลายคนถึงชม ซึ่งนอกจากภรรยาจะสวยแล้วลูกสาวก็น่ารักน่าเอ็นดูมาก แถมยังถอดแบบคุณพ่อเป๊ะๆเลย เอาเป็นว่าใครที่ชื่นชอบและอยากติดตามความน่ารักของครอบครัวนี้ สามารถเข้าไปติดตามได้ที่ Instagram เลียบ_007 ของเจ้าตัวกันได้เลย ขอขอบคุณที่มาข่าวจาก Daily Life Express หากชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Dara Gossip ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ